สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดธาตุลมนะคะ คือราศีเมถุนเกิดระหว่าง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ราศีตุลคือเกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และราศีกุมเกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ คือท่านเกิดในธาตุลมนะคะก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ในการทำนายครั้งนี้ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ Three of Pentacles เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดธาตุลมนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในธาตุลมนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุลและราศีกุมนะคะ จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดในธาตุลมเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ นอกจากพยายามทำตัวให้กระตือรือร้นนะคะ หรือมีการเรียนรู้นะคะ ศึกษาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้มีประโยชน์กับการงานของเรานะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผน แต่ก็เปลี่ยนใจง่ายเช่นกันนะคะ เป็นคนที่ติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็ประสานงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะ เราจะเห็นในสามราศีเนี่ย ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมเนี่ยเหมือนอารมณ์ศิลปินนะคะ เป็นคนวางแผนนะคะ ติดต่อหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมีการวางแผน เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ตัดสินใจอะไรไปแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แต่เวลาที่เปลี่ยนใจเนี่ย ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนใจหรือลังเลในความรักนะคะ หรือเวลาที่เราชื่นชอบใครสักคนนะคะ เวลามีคนที่เหนือกว่าคนที่เราชื่นชม ก็สามารถเปลี่ยนใจได้ง่าย ไม่ได้หมายความว่าคุณมีปัญหาในด้านความรักนะคะ อาจจะเป็นการที่เราชื่นชมใคร แล้วก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเอง นะคะ เป็นคนที่รักความสนุกนะคะ แล้วก็เวลาทำให้คนอื่นมีความสุขตัวเองมีความสุขนะคะ ดังนั้นก็อาจจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี นะคะ มีสติปัญญาในการแก้ปัญหานะคะ มีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่มีการวางเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคนธาตุลมเนี่ยก็เหมือนลมนะคะ คือมีการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ถูกใจนะคะ หรือมาทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนใจได้ง่ายนะคะ อย่างยกตัวอย่างก็ด้านความรัก ถ้ามีคนเข้ามานะคะ รักคนธาตุลมและไม่ได้เอาใจใส่นะคะ หรืออาจจะทำให้เขารู้สึกได้ว่าไม่เสมอต้นเสมอปลาย เขาก็พร้อมนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ในการทำนายครั้งนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่สามเหรียญเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันมีโอกาสนะ ที่คนทั้งสามราศีนะ ธาตุลมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสได้แสดงความสามารถให้คนอื่น ได้เห็นนะคะ มีคนเปิดโอกาสนะคะ ให้เราได้แสดงความสามารถมีจังหวะและโอกาสที่ดี หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ได้แสดงความสามารถนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ อย่างที่บอกคนธาตุลมเนี่ยบางครั้งนะคะ เป็นคนที่ อาจจะเปลี่ยนใจอะไรได้ง่ายนะคะ ดังนั้นว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้แสดงความสามารถนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ได้รับการอุปถัมภ์นะคะ หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ด้านการเงินก็ถือว่ามีโชคลาภด้านการเงินเข้ามา อาจจะมีรายได้พิเศษอาชีพเสริมนะคะ จากการทำอาชีพสอง สองอาชีพก็ได้ หรือจากการทำธุรกิจของเรานะคะ ดังนั้นการเงินไม่น่าห่วงนะคะ การงานก็ไม่น่าห่วงนะคะ ถือเป็นจังหวะที่ดี ความรัก ก็เป็นไปได้มีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ บางทีเป็นคนราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ บางทีการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นมีความสุขนะคะ มีอารมณ์ขันนะคะ ช่างพูดนะคะ หรือแม้กระทั่งการเอาใจใส่คนอื่นนะคะ อาจจะถูกให้มองว่าเจ้าชู้นะคะ ก็อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ถือว่ามีโอกาสนะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อย่างมีความสุขได้ไปเที่ยวนะคะ หรือมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีการวางแผนหรือคิดถึงอนาคตว่าเราอยากซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นหรือเป็นการวางแผน ส่วนไพ่ใบที่สองค่ะ คุณได้ Two of Wands ค่ะ เป็นไพ่สองไม้เท้า เราจะเห็นว่าไพ่ใบที่สองกับที่สามมีความสัมพันธ์กันนะ ไพ่ใบที่สาม Two of Cups ไพ่สองถ้วย ไพ่สองไม้เท้า และไพ่สองถ้วยจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่มีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์ด้านการงานนะคะ หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจก็ได้นะคะ ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้านายก็ได้ หรือคนที่มีอำนาจนะคะ ดังนั้นถึงบอกว่าในช่วงนี้ด้านการงานการเงินของคนธาตุลมไม่น่าเป็นห่วงนะคะ มันเหมือนว่าสิ่งทุกสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีที่ได้พบเจอคนที่มีอำนาจนะคะ และเขาได้เสนอบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับการงานของคุณหรือธุรกิจของคุณนะคะ ถ้าคุณพบเจอปัญหาคุณจะมีคน เอ่อ จะมีคนยื่นมือให้การช่วยเหลือคุณนะคะ นี่คือข้อดี ดังนั้นไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะผ่านปัญหาหรืออุปสรรคไปได้นะคะ มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือไปอบรมก็ได้นะ อาจจะอบรมเรื่องการงานนะคะ หรือมีบางท่านนะคะ เป็นไปได้ว่าอยากจะลงทุนทำอะไรก็มีคนให้คำแนะนำหรือมีคนลงทุนให้นะคะ คนทั้งสามราศีเนี่ยธาตุลมนะ มีคนอุปถัมภ์นะคะ โดยเฉพาะคน ราศีเมถุนนะคะ หรือแม้กระทั่งราศีตุลราศีกุมก็เหมือนกัน จะมีคนอุปถัมภ์นะคะ อาจจะทำให้ คุณโชคดีด้านการเงินก็ได้ หรือด้านการงานนะ มีการลงทุนให้ แล้วคุณก็ ต่อยอดนะ ธุรกิจนั้นอาจจะเป็นธุรกิจที่คุณสนใจนะ มีคนลงทุนให้ แต่อย่างที่บอกว่าในช่วงนี้เราไม่สามารถคาดหวังได้ว่าธุรกิจของเรามันจะเจริญเติบโตก้าวหน้าไหมนะ เพราะว่าในช่วงนี้นะ คนทั้งสามราศีธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่มีความคาดหวังหรือตั้งใจบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำก่อน แต่ถ้ามีคนมาร่วมลงทุนกับเรา คุณอาจจะคิดหรือมีการ วิเคราะห์ดูว่าเราจะสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นหรือไม่ เพราะคนราศีเมถุน ราศีตุลและราศีกุมเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายๆนะ ถ้ามีอะไรมาสะกิดใจนิดนึงหรือมีความที่ไม่ชัดเจนนะ คุณจะเปลี่ยนทันที ดังนั้นถึงบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะมีจังหวะที่ดีนะคะ หรือมีโอกาสที่ดีนะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้เรา แต่เรายังไม่ได้ตัดสินใจนะ ต้องบอกก่อน แต่ก็มีบางท่านนะที่คว้ามันไว้ เพราะมองถึงว่าโอกาสที่ดีที่มีคนยื่นให้เราเนี่ย มันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ได้ เพราะถ้าดูจากภาพรวมของไพ่ที่เปิดมาเนี่ย ไพ่ใบที่สี่มันมีความสัมพันธ์กันนะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง นั่นอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งธุรกิจนะ คุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจนะคะว่าคุณจะเลือกทางไหน เพราะ Temperance เนี่ยจะพูดถึงการที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี การเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคง หรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความก้าวหน้านะคะ ดังนั้นก็เป็นไปได้คุณอาจจะต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ หรือมีโอกาสดีๆในการเริ่มงานใหม่หรือธุรกิจใหม่ก็ได้นะ อาจจะต้องพบเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่แล้วเราก็ปรับตัว แต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมของคนธาตุลม คุณเป็นคนที่มีมิตรนะคะ เป็นมิตรนะคะ หรือมีเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์นะคะ ทั้งสามราศี เป็นคนที่เหมือนศิลปินนะคะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ เข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ ลักษณะของคุณดูเหมือนเจ้าชู้นะคะ แต่แท้ที่จริงคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ภาพลักษณ์ของคุณนะ เหมือนคนที่เอาใจคนอื่น อยากเห็นคนอื่นมีความสุข ก็อาจจะมองว่าเราเจ้าชู้นะคะ แต่แท้ที่จริงเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้นนะตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็เรื่องการเงิน ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่การที่เรามีสังคมใหม่ๆ เราอาจจะต้องปรับบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่มันนอกเหนือออกมา อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินหรือซื้อบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันจำเป็นกับการงานของเราหรือธุรกิจของเรา หรือแม้กระทั่งการที่เราใช้จ่ายเงินนะคะ เพื่อปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ก็มีบางท่านที่จะต้องหมดเงินไปกับครอบครัวนะคะ มันเหมือนว่ามีรายจ่ายที่รออยู่นะคะ อาจจะเป็นการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ หรือซื้อเครื่องมือสื่อสาร หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมนะ ต่อให้คุณมีรายจ่ายที่รออยู่ แต่รายได้ของคุณมันจะมากกว่ารายจ่าย ดังนั้นก็ขอให้คิดนะคะ ว่าตัวเรามันมีความมั่นคงมากขึ้น มันมีการวางแผน เพราะคนทั้งสามราศีเนี่ย คนธาตุลมเป็นคนที่วางแผน ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีปัญหาด้านการเงิน คุณจะหาวิธีรองรับไว้ก่อน นี่คือข้อดีนะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ คุณได้ Knight of Pentacles เป็นอัศวินถือเหรียญ จะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการที่เราพยายามทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานใช้ความสามารถของเรานะคะ แต่มันจะมีผลมากับเรื่องการเงินนะ มีการเงินที่ดีเข้ามา เพียงแต่ว่า ไพ่อัศวินถือเหรียญจะพูดถึงการที่เราอยู่ในวัยทำงานนะคะ หรือแสวงหาบางสิ่งบางอย่าง เพื่ออยากให้ตัวเองพัฒนาก้าวหน้านะคะ หรือมีความมั่นคง มีความก้าวหน้า เราก็ถึงต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่นในการทำงานหรือการทำธุรกิจนะคะ อาจจะมีโชคลาภดีๆเข้ามา เพราะเราจะเห็นได้ว่าคุณได้ไพ่เหรียญนะ ไพ่ใบที่ห้ากับที่หกเนี่ย จะพูดถึง การที่เราตั้งใจในการทำงาน การมุ่งมั่นในการทำงาน มันจะมาในรูปแบบของผลประโยชน์นะคะ หรือกำไรในการทำธุรกิจของเรา นั่นหมายความว่าตัวเราต้องมีความซื่อสัตย์นะ มีความจริงใจต่อลูกค้าด้วย โอกาสที่จะได้ผลกลับมา หรือได้ผลตอบแทนนะ หรือได้กำไรกลับมา หรือแม้กระทั่งคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นนะ ในกรณีที่คุณมีเงินมากมาย อาจจะมีไม่ได้ถึงกับมากมาย แต่คุณสามารถที่ช่วยเหลือคนอื่นให้หยิบยืมไป ก็มีโอกาสนะที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ จะมีคนให้คำแนะนำคุณช่วยเหลือคุณนะคะ และตัวคุณก็มีไอเดียใหม่ๆช่วยเหลือเขาให้คำปรึกษาเขามันเหมือนว่ามีความสัมพันธ์นะคะ มีมิตรสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ หรือมีความคิดใหม่ๆ มีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน แม้กระทั่งความรักก็ไปได้ดีนะ เราจะเห็นได้ว่าคุณจะพบรักอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ คนธาตุลมเนี่ยมีความมีเสน่ห์อยู่แล้ว จะมีความรักเข้ามานะคะ หรือแม้กระทั่งในช่วงนี้นะ เวลาเวลาที่คุณทำอะไรหรือว่าติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการงาน ก็จะมีความรักนะคะ จากที่ทำงานนะคะ หรือคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าคบกันนานแล้ว โอกาสที่จะมีความชัดเจนมีนะ ต้องบอกก่อน มันเหมือนว่ามีช่วงจังหวะที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ไปเที่ยวหรือมีของขวัญของฝากของถูกใจจากคนรักหรือตัวคุณให้คนรัก คนรักให้กับคุณนะ มันเหมือนว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะที่เราได้ให้นะ แล้วก็เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ เป็นช่วงจังหวะดีๆนะคะ ไพ่หกเหรียญยังพูดถึง ความพยายามหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งใจนะคะ เพื่อทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะคะ หรือได้รับรางวัล หรือได้รับผลตอบแทนจากการงานจากการทำธุรกิจ การที่ เราช่วยเหลือใครนะคะ อาจจะเป็นไปได้ เราอาจจะให้ใครยืมเงินไป แล้วก็อาจจะได้รับการคืนเงินกลับมานะ มันเหมือนว่ามันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่เราได้ทำดี แล้วก็สิ่งดีๆมันก็ย้อนกลับมาหาเรา เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคนราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมเนี่ย เป็นคนธาตุลมเนี่ย ก็ขอให้ระวังนิดหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ คุณใช้ชีวิตนะ อยากเห็นคนอื่นมีความสุขนะคะ หรือมีการเที่ยว หรือใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ อาจจะใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อน ก็ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ การพักผ่อนน้อยนะคะ หรือเกี่ยวกับ เรื่องกระดูกนะคะ หรือเรื่องปวดหลังนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือไมเกรนนะคะ ตรงนี้ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ แต่ด้านอื่นไม่น่าห่วง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรักนะคะ เพราะว่าจะมีความรักเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าเราดูจากภาพรวมมันเหมือนว่ามีการเริ่มต้นนะคะ มีความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือมีการถูกใจนะ หรือมีความรักที่ดีเกิดขึ้น อาจจะเริ่มจากเป็นเพื่อนก่อน แต่อย่างที่บอกว่าคนธาตุลมสามารถเปลี่ยนนะคะ ความรู้สึกได้อย่างรวดเร็วนะคะ เวลาที่มีใครมาทำอะไรกระทบจิตใจเรา และเรารู้สึกถึงความไม่เสมอต้นเสมอปลาย หรือความที่ไม่ มั่นคงนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนใจได้ง่ายนะคะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นวันที่ดีของคนธาตุลมนะคะ ขอให้มุ่งมั่นนะคะ ขอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ด้วยความสามารถนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ และขออวยพร ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว มีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ สมหวัง สมปรารถนา สุ- สุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวง และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ